สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MinnieMuse แล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะเราจะมาทำ Q&A สำหรับเอกภาษาอังกฤษเกาหลีของเรากันค่ะ ซึ่งในการที่จะทำ Q&A เนี่ยเราก็ไม่ได้มาคนเดียวอย่างแน่นอนค่ะ เราก็เลยพาเพื่อนๆของเรามาด้วย ยังไงก็เราไปพบเพื่อนๆของเราดีกว่า มาค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ให้เพื่อนๆแต่ละคนนะคะ แนะนำตัวกันก่อนแล้วกันเนาะเริ่มจาก
อ่ะไม่นัดกันก่อนเลย <laughs> สวัสดีครับ ชื่อเคนครับ ต้องบอกเลยพี่มันไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง
ไอ จี ไอ จี ค่ะ
ไอ จี N G T K underscore E N น่าจะใช่เออเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างค่ะ
โอเคอ่ะ
สวัสดีค่ะป่านนะคะ ไอ จี P A R N P Y G X ค่ะ
สวัสดีค่ะปริมนะคะ ไอ จี B N Y X B P ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำโมค่ะ ไอ จี The P X M M M ค่ะ
ชื่อละพี ไอ จี พี พี ซี เอช อาร์ เอ พี อี อี ค่ะ
R H W A N G I E X ค่ะ
ชื่อค่ะ ยังไม่บอกชื่อ
อ๋อชื่ออ๋อชื่อฟานค่ะ
โอเคค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคน นี่ก็คือกองถ่ายย่อมๆของเราในวันนี้นะคะ งั้นเราก็ไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
เนื้อหาที่เรียนตอนม สี่ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
สำหรับเกาหลีเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่แบบพวกการออกเสียงเอ่อการรู้จักตัวอักษรอะไรพวกนี้กันไปเลย แล้วค่อยๆเริ่มไวยากรณ์คำศัพท์อะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆค่ะสำหรับม สี่ เนี่ยก็จะยังถือว่าเป็นพื้นฐานอยู่
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็น้องๆที่แบบหลายๆคนกังวลว่า ถ้าไม่ได้ภาษาเกาหลีแต่อยากเรียนเอกเกาหลีเนี่ย มันจะเรียนได้ไหมแบบมันต้องแบบมีพื้นฐานอะไรหรือเปล่าจริง ๆ มีเอาไว้ก็ดีเนี่ยไม่มีก็มันจะมีการทบทวนตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วอะค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ
เย
ค่ะ
่
ส่วนเนื้อหาอื่นๆ ก็ทั่วไปถ้าเป็นแบบภาษาไทยอะไรอย่างนี้ก็ตามหลักสูตรปกติเลยค่ะ ก็จะมีแค่สองวิชาเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีเป็นอาเซียน Study แล้วก็เป็นเอ่อ Writing ใช่
writing English writing ที่ก็จะแบบว่าเหมือนสอนเราเกี่ยวกับการเขียนหลักการเขียนที่เป็นเอ่ออะไรนะ
Paragraph
พารากราฟ
อ่าใช่ประมาณนั้น
Paragraph แล้วก็ grammar ต่างๆใช่
อืม นั่นแหละค่ะ
แล้วก็อาเซียนเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนเกี่ยวกับเรื่องประเทศต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยในหลายๆ topic ในหลายประเทศในเอเชียค่ะ
อืม
เตรียมตัวก่อนสอบเข้ายังไง ติวกันที่ไหนคะ
อืม ในนี้นะคะมีใครติวอะไร
เรียงทีละคนเลย
มีใครติว
บ้างไหมเอ่ย
มีไป
คอร์สไหนมาบ้างไหมเอ่ย
สัปดาห์ก่อนสอบสุดท้ายค่ะ ไปติวที่ เค ดี ซี ที่แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ เป็นคอร์สภาษาอังกฤษแบบทบทวน ติวไปประมาณเอ่อหนึ่งคอร์สประมาณหกครั้งค่ะ แต่ว่าที่เหลือก็ทบทวนเอง เพราะว่ามีสอบแค่
ว้า
ก็ส่วนตัวตอนแรกอะเตรียมตัวมาสองวิชาคือไทยกับอังกฤษ แต่พอได้หลักสูตรมาก็จะมาเร่งเร่งแบบติวติวก็คือจะเป็นช่วงสองเดือนสุดท้าย ก็เราติวอยู่ที่แถวบ้านค่ะ แต่ว่าเราจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเราจะส่งให้มิวแล้วก็ให้มิวขึ้นให้นะคะ
โอเคก็คือทางนี้จะติวเข้าเตรียมด้วยนะคะ ก็ปกติจะทำแค่โจทย์ ไม่ได้ไปติวที่ไหนเลยทำแค่โจทย์ค่ะ ภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้ใช่ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็คือติวแค่เดือนเดียวก่อนนะก่อนสอบก็คือสี่ครั้งเท่านั้นติวกับคุณป้าอะไรอย่างนี้ก็คืออย่าทำตาม
Genius.
ก็คือช่วยเอ่อติวติวอย่างน้อยก็แบบเออสักหกครั้งแปดครั้งอะไรอย่างนี้ก็ดีสี่ครั้งนี่ก็คือแบบฟุกมากๆแล้วหรือเป็นเพราะความสามารถของเราก็ไม่รู้
เออ
เออ หลังกล้องนี่คือตาไปหมดแล้วค่ะ
<laughs> สำหรับตัวบิวเองนะคะ ก็เริ่มติวตั้งแต่ประมาณเดือนมกราค่ะ ก็คือสอบมีนาใช่ไหมก็เท่ากับว่าเตรียมตัวไปทั้งหมด สาม เดือนด้วยกัน ซึ่ง สาม เดือนนี้เนี่ยส่วนใหญ่หลักๆ เลยก็จะเป็นการซื้อหนังสือติวเองมากกว่าค่ะ ส่วนหนังสือเนี่ยเดี๋ยวเราจะพยายามทิ้งชื่อหนังสือเอาไว้ตรงใต้ description ให้นะคะ
เรียนยากไหม ตั้งแต่มาเรียนที่นี่ ความรู้สึก
เรียนยากไหม คิดว่าไงนะคะทุกคน
ยากทุกวิชา
ผมบอกว่าไม่ยาก
ทุกวิชา
กลางๆ
ก็แค่นั้นแหละ
ไม่ยากไม่ง่ายค่ะ
คือเราจะรู้สึกว่ามันยากตอนที่เราจะเริ่มสอบค่ะทุกคน
<laughs> จริงจริง
เราเข้า
เพราะว่า
จริง
ใจความหมายใช่ไหมคะ
ในห้องไม่เรียน
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่รุ่นเราเป็นรุ่นออนไลน์ด้วยเนาะก็เลยแบบว่า
รุ่นออนไลน์
ชิล
เรียกว่าเกือบทั้งปีเลยแค่เป็นช่วงเดือนเดือนสุดท้ายก่อนจะจบนี่ก็คือเพิ่งมา onsite
คือด้วยความที่มันเป็นเอกที่เราเลือกมาเพราะเราอยากเรียนนะเนาะมันก็เลยแบบต่อให้ยากเราก็จะพยายามทำมันให้ได้อย่างเงี้ยมันถามว่ามันมีท้อไหมมันก็มีแหละเพราะว่าคือมันก็จะต้องมีบางวิชาที่เรารู้สึกแบบโอ๊ยทำไมมันยากขนาดนี้เราไม่เคยเจอมาก่อน แต่ว่าด้วยความที่เพื่อนๆเรานะคะแบบเรียกว่าไง support กันดีมากๆมันก็เลยแบบช่วยกันไปเรื่อยๆจนเราจะจบม สี่ แล้วค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ อย่างเช่นเรานะคะ คือเราอ่ะเป็นคนที่ไม่รู้เกาหลีนะทุกคนทุกคนอย่าคิดว่าการเอกเกาหลีแล้วมันจะชิลนะคือเนี่ยมีพื้นฐานเกาหลีน้อยมากแบบน้อยจริง ๆ ก็คือทุกคนก็คือพยายามช่วย support ตลอดเวลา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าความรู้สึกที่แบบพอเรียนไปแล้วรู้สึกยากอะให้จำคำหนึ่งอาจารย์ประจำเอกเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเรียนแล้วรู้สึกยากอะให้นึกถึงตอนที่อยากเข้าตอนแรกเว้ยเพราะแบบเราพยายามมากแค่ไหนอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ตอนสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง ถามเยอะไหม ถามอะไรบ้าง
สัมภาษณ์
เอาทีละคนเลยไหมเพราะว่าคำถามทุกคนแทบจะไม่เหมือนกัน
เออไม่เหมือนกัน
ใช่มันไม่
ใช่
เลย
เลย
เหมือนกันเลย
เริ่มจากนะโมกันก็ได้
เริ่มจาก
เริ่มจากน้ำหมู
ก็คำถามที่ถามนะที่เท่าที่จำได้ก็คือถามเออจะมีครูสองคนที่ถามก็คือมีครูอังกฤษกับครูไทยคนนึงที่สอนเกาหลีเขาก็ถามเราเป็นภาษาอังกฤษคนแรกเขาก็ถามเราเกี่ยวกับว่าเออรู้จักข่าวแบบล่าสุดอะไรในอาเซียนบ้างไหมแล้วก็มีของครูไทยที่แบบเขาถามว่าเออทำไมถึงอยากเรียนเอกนี้แล้วก็เออถ้าเรียนยากอ่ะถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวอะจะรู้สึกยังไงแบบจะทำยังไงอย่างเงี้ยประมาณนี้
ส่วนของเราเขาจะถามเชิงว่าเกี่ยวกับแบบทำไมอยากเรียนเอกนี้ ถ้ารู้สึกว่าเราท้อเราจะทำยังไงอ่าแล้วก็รู้อะไรเกี่ยวกับโรงเรียนบ้าง แล้วก็ถามเราว่าถ้าสมมติว่าพ่อแม่ไม่สนับสนุนจริงๆเนี่ยเราจะทำยังไงต่อ จะเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะสำหรับที่เจอเนาะก็เจอทั้งครูคนไทยแล้วก็ สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เจอคุณครูชาวเกาหลีนะคะ ก็เท่ากับว่าเราโดนสัมภาษณ์เนี่ยสามภาษาด้วยกันเลย ซึ่งคำถามที่เราเจอเนี่ยก็คือเขาจะให้เราแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็ถามเกี่ยวกับโรงเรียนเก่าอะค่ะว่าเราเป็นมายังไงบ้าง แล้วก็ทำไมเราถึงมาเข้าเอกนี้ แล้วก็เขาก็ถามเกี่ยวกับพื้นฐานภาษาเกาหลีว่า เราพอจะมีพื้นฐานบ้างไหมพูดได้เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะเริ่มสัมภาษณ์เป็นภาษาเกาหลีต่อไปค่ะ ซึ่งคำถามที่เขาถามเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ เป็นประโยคพื้นฐานที่ ถ้าเกิดว่าคนที่ มีพื้นฐานมาบ้างแล้วน่าจะตอบได้ค่ะ
ตัวเจอแค่สองภาษานะคะ เพราะว่าไม่ได้ลง port ไว้เนาะว่าพูดเกาหลีได้นะคะ เอ่อโดนเจอคำถามประมาณว่าแบบ ทำไมถึงอยากเข้าที่นี่ ชอบอะไรในวัฒนธรรมเกาหลีค่ะ แล้วก็เออทำไมถึงแบบทำไมถึงต้องเป็นโรงเรียนเนี้ย เป็นเอกเกาหลีของโรงเรียนเนี้ยทำไมถึงอยากเข้าที่นี่ แล้วก็เออ อาจารย์ดุนะ จะไหวไหมอะไรประมาณนี้ค่ะดุ
โดนถามก็คล้ายๆกับเพื่อนๆว่าเออทำไมอยากเรียนที่นี่แล้วก็ พูดเกาหลีได้ไหมอะไรอย่างนี้ถ้าพูดได้ก็พูดให้เขาฟังนิดหน่อยเขาก็โอเคแล้วแล้วก็ แนะนำว่าให้เตรียมคำถามไปด้วยก็ดีว่า อันนั้นเขาก็ให้เราถามเหมือนกันว่าแบบเออมีคำถามอะไรจะถามเขาไหมเราก็เตรียมไว้สักสองคำถามคำถามหนึ่งก็ได้
เราโดนสองภาษา ก็คืออังกฤษกับเกาหลี แต่ว่าเกาหลีจะแบบน้อยๆหน่อย ก็เขาก็แบบเหมือนถามเราว่าแบบพูดเกาหลีได้ไหมเราก็บอกว่าพูดได้นิดหน่อยเขาบอกให้แนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สองภาษาอังกฤษเขาก็ถามแบบถามทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออทำไมถึงอยากเข้าเอกนี้แบบชอบอะไรในภาษาเกาหลีเราก็ตอบตามที่เขาถามไป แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่ครูเกาหลีถามว่า เอ่อประธานาธิบดีเกาหลีใต้คือใคร
โดนเหมือนกันอันนี้โดนเหมือนกันอุ๊ ฝนตกเหรอ
ไม่ใช่น้ำค้างค่ะ
อุ้ยอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มาก
จากสิทธิ์เวอร์
ทุกคนอันนี้คือ
น้ำค้างอะน้ำค้างน้ำค้างจากต้นไม้เวลาลมพัดแล้วมันก็จะไหลลงมา
ไม่ได้เซ็ต
โอ้ my god
น่ากลัวมากว่าอ่ะ
น้ำค้างหรือฝน
น้ำค้างน้ำค้างน้ำค้าง
โอเคน้ำค้าง
ใช่ค่ะ
น้ำค้างน้ำค้าง
น้ำค้างน้ำค้างว่าถ้าฝนจะตกลงมา
อ่ะมาต่อเนาะคือเราก็โดนถามว่าแบบเออประธานาธิบดีเกาหลีใต้คือใคร แล้วก็แบบโชคดีที่เราแบบจำได้ แต่ว่าแบบมีการ pronounce ผิดไปนิดนึงเขาก็แบบ อืมโอเคอะไรอย่างเงี้ย
แต่จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะนี่ก็โดนเหมือนกันแต่ก็ตอบไม่ได้
คือตอนนั้นอะถ้าใครที่ยังไม่มีพื้นฐานแล้วโดนถามอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องตกใจ คือมันคือปกติที่เขาจะถาม
ค่ะ
ตัวจริงนี่ เจ็บไหมตัวจริงนี่ ค่ะก็ประมาณนี้จบแล้วดีกว่า
practice เรื่องการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง แล้วก็อาจจะฝึก conversation นิดหน่อยๆ แล้วก็พยายามอัปเดตข่าวสาร เกี่ยวกับอาเซียนในช่วงช่วงนั้น แล้วก็อาจจะจำอะไรที่หน่อยเกี่ยวกับเกาหลีมา
แล้วก็อยากเสริมอีกนิดนึงนะคะว่าเรื่องเกี่ยวกับภาษาเนี่ยทุกคนยังไม่ต้องไปกังวลขนาดนั้น คือเราพูดผิดพูดถูกอะค่ะ อยากให้เราพูดไปก่อน แล้วก็พยายาม present ความเป็นตัวเอง แล้วก็ความมั่นใจในการที่จะตอบคำถามแต่ละอันนะคะ ซึ่งมันจะรับรู้ได้จากน้ำเสียงหรือว่าท่าทางกิริยาของเราเนาะ
ใช่ขอเพิ่มเติมนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยคือห้ามเครียดนะคะทุกคน ใช่
คือคืออันนี้เหมือนเขาจะดูแบบว่าแบบบุคลิกภาพเราดูดูตัวตนจริง ๆ ของเราอะไร
พยายามยิ้มค่ะทุกคนแบบยิ้ม
อย่าไม่ต้องโลภไม่ต้องกลัวอาจารย์อาจารย์ friendly มากจริงๆค่ะทุกคน อันนี้ขออนุญาตรับประกัน
เขาพูดอะไรแล้วก็ยิ้มไว้ก่อน ข้อสอบอังกฤษเทียบกับโอเน็ตหรือว่าโรงเรียนชื่อดังที่หนึ่งได้หรือเปล่า
แต่จากที่เราไปสอบเตรียมมานะทุกคนก็คือ
ขนาด
ง่ายกว่า เรารู้สึกว่ามันง่ายกว่านะ ที่เนี่ยจะง่ายกว่าแน่นอนก็คือ ถ้าเราแบบพอมีแนวที่จะลองไปสอบที่นั่นดูก็ได้ค่ะทุกคนพอไปสอบเสร็จอะลองแบบอ่าลองจำจำแล้วก็เอาความรู้มาใช่ไหมเราก็แบบลองมา adapt ได้ มันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวนี้ว่ารู้แค่ basic ก็โอเคแล้ว สอบได้แล้ว
แต่จริงๆอยากให้แบบเน้นเรื่องความแม่นยำเพราะว่าเวลามันน้อยมากๆสำหรับของข้อสอบโรงเรียนนี้นะ
ใช่ค่ะ
คือเราต้องแบบเห็นคำถามแล้วตอบได้เลยอะเพราะอย่างเงี้ยก็คือทำ reading ไม่ทันไปประมาณหลายข้ออยู่
คืออันเนี้ยเราต้องมั่วประมาณสามข้อทุกคนข้อ choice อะ
มันจะมีเวลาให้อ่านก่อนอะตอนนั้นอะก็อ่านแล้วก็คิดคำตอบไปในใจเลยเว้ยเพราะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ทำไม่ไม่คิดไม่อ่านตอนนั้นอะมันจะทำไม่ทันเว้ย มีเวลาให้อ่านก็อ่านก่อน
ไปสอบที่เตรียมอุดมมานะคะคือเรารู้สึกว่าข้อสอบประสานมิตรอะคำถามไม่ยากคำถามมันแบบถาม basic อะถ้าอ่านแล้วรู้ก็ตอบได้แต่ที่ยากเราว่าจะเป็นเรื่องของรูปประโยคกับคำศัพท์คำศัพท์ไม่ค่อยมี basic เลยคำศัพท์ยากมากก็อ่าน vocab กันมาเยอะๆ
ถ้ารู้สึกว่า vocab เราไม่ไม่ไหวจริงๆ ก็พยายามเลี่ยงแล้วก็แบบไปทำไปด้านอื่นดีกว่าอย่าง conversation เออแล้ว
ทางง่าย
เออ conversation ง่ายมากนะทุกคนมันง่ายมากๆแล้วก็ถ้าเทียบกับ O-NET ก็คือเนี่ยไม่ได้สอบ O-NET ของปีที่แล้วไง
มีใครสอบโอเน็ตบ้างไหมคะ
มีใครสอบโอเน็ตบ้างไหม
ลงสอบแต่ไม่ได้ไปสอบ
พอดีว่าเขาไม่เอาเกรดก็เลยไม่ได้สอบ
แต่คือส่วนตัวนี่จะรู้สึกว่าของทางโรงเรียนนั้นอ่ะมันจะมีเวลาให้เราทวนมากกว่าเพราะว่าเวลามันก็ต้องแบบเป็นชั่วโมงกว่าเนาะ
ชั่วโมงได้เลยมั้งคะ
คืออันนั้นมันจะได้เปรียบเรื่องการแบบว่ามีเวลาเหลือในการทวนคำตอบ
อ่าใช่
มันจะได้เปรียบ
ไม่มีแล้วค่ะ
มากกว่า ของที่นี่คือตอบแล้วตอบเลยนะคะเพราะว่าทวนเนี่ยไม่ทัน
ทวนไม่ทัน
ฉะนั้นก็ตอนที่อ่านก็คือพยายามวงคำตอบไว้แล้วก็เล็งไว้ก็ได้แบบจะได้เพิ่มความเร็วให้เราแล้วก็จะมีเวลาทวน เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ ขนาดเขียน writing อะยังแบบแปลแทบไม่ทันอะแต่มือก็คือไม่รู้ว่าเขาอ่านออกหรือเปล่าด้วยตอนนั้น
อยู่ที่นี่เรียนวิชาใดบ้าง
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเรา
แปะตารางเรียน
ขึ้นตารางเรียนไว้ให้หน้าคลิปเลยนะคะ
คือเรียน
แปะแปะค่ะ
คืออันเนี้ยเนี่ยเรียนตอนจริงๆอ่ะเวลาจริงๆมันเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงสิบห้าถึงสี่โมง
สี่โมงครึ่งประมาณ
แต่ว่าพอมันเป็นโควิดอ่ะแล้วเหมือนกับว่าเขาลดเวลาเรียนมาให้
ใช่
ถึงบ่ายสองห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบ
ห้าสิบเอ็ดเป็นจังไหนวะ แต่วิชาที่แบบสนุกสนุกก็มีลดลดเวลาไปเยอะมากทุกคนอันนี้คือข้อเสียเลย
ใช่เสียดายมาก
ค่าเทอมเท่าไหร่ที่นี่เอกเรานะคะ
สำหรับปีเราปีเรานี่เท่าไหร่นะ
ค่าแรกเข้า
หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาทต่อหนึ่งปี
หมื่นนี่ โอ้โห
แต่อันนี้ไม่
แน่นมาก
ไม่รวมชุดนักเรียน
ไม่รวมกระเป๋าไม่รวมชุดนักเรียน
ยังไม่รวมกระเป๋ายังไม่รวมชุดนักเรียน
กระเป๋าแล้วก็ชุดนักเรียนนะ
ข้อสอบออกอะไรบ้าง
โอ้จำไม่ได้
เอาเป็น
อ่ะอังกฤษใช่ไหม
เอาเป็นแค่แบ่งก่อนเป็นอังกฤษที่ว่า
อังกฤษที่เป็น
conversation grammar error เอ่อ reading อันนี้
cloze test
Cloze test
vocab
อะไรนะ
vocab
cloze test ด้วย vocab
เออ
ก็คือเป็น Basic English แหละค่ะทุกคน
vocab
ใช่เป็นรูปแบบ
ใช่ ก็เหมือนที่เราสอบทั่วไปเลย
รูปแบบที่ครบถ้วนทุกอย่างที่ข้อสอบอังกฤษมันจะออกได้อะไร
แต่
ฝึก Harmony หนังสือดรสุภวัฒน์
อย่างเงี้ย ใช
เดี๋ยวแปะขึ้นให้ เดี๋ยวแปะขึ้นให้
่ ไปตามทุกคน
ใช่แนะนำเหมือนกันดีมาก
ดีมาก
ก็คือแล้วก็จะบอกว่า writing อ่ะ ของของรุ่นเราอ่ะ มีให้เขียนแล้วก็ให้แปลด้วยนะ
อืม ให้ฝึก
ในภาษาไทยด้วยนะ
เขียนเกินห้าสิบคำ
ให้ฝึกแปลมาดีๆด้วยนะทุกคนเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ฝึกแปลด้วย
มันก็
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบคำ
เวลาจำกัด แล้วก็ต้องคิดให้เร็ว เขียนให้
ใช่
เร็ว
เร็ว พยายามเขียนให้รู้สึกว่ามันมีความตรงกับ grammar มีความลื่นไหลให้อ่านแล้วรู้สึกสบายตา
มันมีความลื่นไหล
แต่อย่าไปเขียนเยอะแบบสมมติเขากำกับว่าให้ห้ามต่ำกว่าห้าสิบนะเราไปเขียนร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยอย่าไปเขียนเยอะขนาดนั้นเว้ยเขียนประมาณเจ็ดสิบประมาณเนี้ยพอดีเลย
จริงเพราะว่ามันจะลำบากกับตอนการแปล เพราะว่าตอนแปลมันต้องแปลแบบแปลให้รู้สึกว่าอาจจะไม่เหมือนเป๊ะ แต่ต้องแปลให้ลื่นไหลเหมือนกัน
สำหรับข้อเขียนเนี่ยเรามีเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ทุกคนคือเราเขียนห้าสิบตัวเป๊ะ
เราต้องแบบ ควรแบบเตรียมตัวมาดีๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่นั่งคิดเนี่ยเราอาจจะทำไม่ทันนะคะ
ถ้าเกิดว่าเอ่อครูที่เอกสอนให้เขียน topic sentence หนึ่งแล้วก็เขียน supporting detail ไปตาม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 สุดท้ายให้จบด้วย conclusion sentence ที่สรุปทั้ง paragraph ตรงนั้น ตรงนั้นแหละครูเขาจะชอบมากเลย
ใช่
ใช่
อันนี้เนื้อหามสี่แล้วค่ะทุกคน
เรียนแยกเป็นเอกแล้วจะสนิทกับเอกอื่นไหม
เราแทบจะไม่ค่อยรู้จักเพื่อนเอกอื่นเลย ถ้าแบบไม่ใช่เป็นเพื่อนจากโรงเรียนเก่า เพราะรุ่นเราออนไลน์เกือบทั้งปี
ๆอืม
onsite แบบเร็วๆ แบบให้มีรับน้อง onsite อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
จะได้สนิทกันเนาะ
สนิทกับพี่ๆ สนิทกับเพื่อนๆ หลายๆ กลุ่ม เพราะว่ามันรับน้องมารับรวมๆกันกับอาเซียนด้วยเนาะ
ถ้ามีกีฬาสีอ่ะจะแบบอาจจะได้สนิทกับเอกอื่นด้วยเพราะว่า
จริง
ใช่
สีเขาคะกันหมดเลย
สี่
สีนะคะก็เห็นไหมเนี่ยทุกคนตรงปกเอาข้างไหน
ใช่ ข้างนี้
ดาวเราสี
นี้เหรอ
ดาว
เราไม่เหมือน
น้ำเงิน
เราเนี่
กัน
ค่ะ
เนี่ยไม่ซ้ำแหละ
ยสีไม่เหมือนกันเลยนะคะ
จริงๆมีสีแดงด้วยนะคะ
อย่าออน
แล้วสนิทกันเร็วมากแล้วก็แบบมันยิ่งเป็นเด็กใหม่มันยิ่งรู้สึกแบบเออมาจากหลายๆที่แชร์กันแล้วมันรู้สึกรักกันมากอ่ะ
เออจริงจริงจริง
วิธีสนิท
คือด้วยความที่เด็กใหม่มันเยอะทุกคน
กับเด็กเอก วิธีสนิทกับ
คือยิ่งเอกเราอ่ะคือของปีปีนี้นะ เด็กเก่ามีแค่สองคนเองเพราะฉะนั้นอ่ะคือมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็เหมือนเป็น
เด็ก เด็กใหม่สามสิบแปด
feel เด็กใหม่กันทุกคนนะมันเลยทำให้เราคุยกันได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ไม่
ถ้าเราถ้าแบบรุ่นน้องรุ่นต่อไปยังแบบได้ออนไลน์อยู่ มันก็ จะมีฟังก์ชันของแอปพลิเคชันที่อาจารย์เขาใช้ใน meeting ก็คือ breakout room คือไอ้ breakout room นี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราอ่ะจะทำให้ได้แบบได้คุยกับเพื่อนใหม่ ได้คุยกับแบบเพื่อนกลุ่มอื่นอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออแบบให้ให้เรา make friend ได้มากขึ้น ให้เรารู้จักกับเพื่อนคนอื่นได้มากขึ้นอะไร
สนิทกับเอกอื่นก็คือเข้า Clubhouse เว้ย
จริง ปีปีเราอ่ะช่วงเรา Clubhouse มันบูม พอบูมเสร็จปุ๊บก็จะแบบเออเจอเจอเด็กมสวในนั้นเยอะ อยู่อังกฤษเกาหลีจำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษมากไหม
เอาให้ได้ระดับ basic
เอาแบบ
กลาง
เอาแบบตรงๆเลยเนาะ
นี่ว่าเก่ง
คือควรจะมีพื้นฐานระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่า คืออย่างเนี้ยสื่อสารได้นะ แต่ว่า grammar คือบุ้งไม่ไหว
ๆจริงจริง
เอาเอาแค่แบบเอาแค่แบบมันไม่ใช่
ซึ่งตอนแรกๆที่เข้ามา
broken English อะ
เอกนี้เรียนอังกฤษเยอะมากประมาณห้าหกวิชา
ใช่ ทุกคนอย่าคิดว่าเราเข้ามาแค่แบบเกาหลีนะคะ
ใช่
เพราะว่าชื่อเอกเราบอกแล้วเนาะว่าอังกฤษเกาหลี
อังกฤษ
อังกฤษขึ้นหน้า
คือ เดี๋ยวนะอังกฤษอะ
อ่ะ
อังกฤษอยู่นำหน้า
อังกฤษอะอังกฤษห้า
ขึ้นหน้าขึ้นหน้า
เราเทียบ ซี อี เอฟ อาร์ ได้ไหมเราว่า เอ สอง อ่ะก็รอดแล้วนะเราอ่ะ เอ สอง
เออเราก็ เอ สอง แต่ว่าพอเข้ามามันพอเรียนแล้วมันต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะ
กระดาษนะ ก็แบบ
ที่พวก tense ที่แบบเรียนมาในทุกๆวันอ่ะมันจะมาในวิชาแบบ วิชาที่แบบทุกเอกได้เรียนอ่ะแต่วิชาเอกที่แบบเราเรียนภาษาอังกฤษจริงๆอ่ะเขาจะมา fix พวกแบบ transition เอ่อ
Punctuation ด้วย
com เอ่อ compound sentence complex
complex
Complex sentence
sentence ประมาณเนี้ย
independent อะไรต่างๆ
แล้วก็เขียน paragraph
dependent clause independent clause
คือ จริงๆอ่ะ อังกฤษที่เราจะเข้มๆเป็นอังกฤษเอกนะคะ มันจะมีสองตัวใช่ไหมอย่างที่บอกกันก็คือมี Asian Study กับ
Writing
Writing เอาจริงๆสองสองวิชาเนี้ยเป็น teacher คนเดียวกันสอนนะ แต่สำหรับ Asian Study เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเคร่ง grammar มาก เขาจะแค่ต้องการให้เรา express สิ่งที่เราต้องการจะสื่อได้
ใช่
ก็เราก็จะบอกอย่างหนึ่งก็คือ อังกฤษ หลายวิชาหลายหลายวิชาก็คือครูน่ารักนะครูสอน่ดีมากแล้วก็แบบวิชาทุกบางวิชาก็คือไม่ได้เคร่งเรื่องนี้เลยก็คือแบบในการพูดคุยปฏิความคิดเห็นต่างๆแล้วก็เรียนรู้ต่างๆเกี่ยวกับแบบ
ใช อืมอืม
เขาเรียกว่าพูดคุยกับเพื่อนๆช่วยกัน present ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นงานกลุ่มอาจจะยากแต่ว่าก็ทำให้เราเนี่ยสนิทกันมากขึ้นด้วยอะไร
yeah
ที่นี่ใจดีแต่คือเรารู้สึกว่าแบบมันเน้นพูดอ่ะคือมันพูดแบบทุก
อืม
เน้น present
ภาพแล้วก็แบบ
คือมันได้พูดไงเพราะว่า
ทำงาน
ทุกวิชา
ปกติอ่ะมันจะมีแต่ grammar ไง
English writing นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะต้องยอมรับนิดนึงเนาะว่ามันคือการ writing อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบต้องใช้ภาษาที่มัน academic นิดนึง ซึ่งเขาก็จะเคร่งหลัก
อืม
grammar มากกว่าวิชา Asian Study นะคะ ตรงนี้ก็คือเราก็ต้องแบบ <laughs> นิดนึง <laughs> ต้อง
เข้าเอกภาษาคุยกับพ่อแม่ยังไงมีปัญหากันไหม
เรารู้สึกว่าถ้าเราแบบไปภาษารอดกว่าเราอยากไปอะไรที่มันถนัดกว่าเราไม่อยากฝืนตัวเองนะก็คือพูดเขาไว้ตรงๆพยายามพูดแบบว่าแบบเออในอนาคตอะยังไงมันคืออนาคตถ้าเราแบบจะทำอะไรทำว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังมีวิชาแบบอันของเราก็มีวิทย์วิทย์เหมือนกันมีคณิตเหมือนกันสุดท้ายถ้ามหาลัยควรจะเปลี่ยนไปเป็นวิทย์คณิตมันก็ไม่ได้แบบผิดอะไรอยู่แล้วเพราะตอนเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะเปิดรับภาษามากขึ้นเนาะถ้าเป็นแบบ
ใช่
ใช่ใช่
อย่างแบบเรียนหมอหรือว่าคุณอยากเรียนหมอคือสายภาษาเขาก็เปิดรับแล้ว
ใช่เราสามารถสอบกสพทได้นะคะทุกคนคือสำหรับวิธีที่อยากแนะนำนะคือถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่พ่อแม่ไม่ยอมจริงๆอะเราลองพยายามแบบนั่ง list เลยว่าให้เราเห็นว่าให้เขาเห็นในความตั้งใจของเราอะแบบ list สิ่งที่เหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากเข้าตรงนี้แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า ถ้าเกิดคือเหมือนแบบเขาขัดเรามาเราลองโจทย์ข้อนั้นแล้วเราก็หาคำตอบที่เราจะไปตอบเขาให้ได้อย่าใช้อารมณ์คุยกันนะทุกคนเพราะไม่งั้นน่ะเราจะกลายเป็นเด็กก้าวร้าวแล้วผู้ใหญ่จะมองว่าเราอะดื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพยายามใช้เหตุผลคุยกันจะดีกว่า
เรา พยายามให้เขาเราพยายามพูดถึงฝั่งเรามากกว่าแบบจิตใจของเราจิตใจของเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราอะ
เอ่ออีกวิธีหนึ่งก็คือเราอะเป็นคนที่เราเอาความฝันของตัวเองไปเสนอว่าแบบเออเราโตไปเราอยากเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเรียนสายภาษานะเราถึงจะได้เป็นอย่างเงี้ยแบบเรามีความฝันที่ ค่อนข้างจะมั่นคงค่ะเอ่อพ่อแม่ก็เลยสนับสนุนเนาะใช่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบว่าเอ่อตั้งตั้งฝันของตัวเองอะอยากให้มันมั่นคงเขาจะได้ support เราอะไรประมาณนี้เราเราแบบไปเคลียร์เคลียร์ปัญหาใจกับเขาเลยว่าเออเราอยากเข้าเราอยากเข้าสายภาษานะอะไรอย่างงี้ค่ะ
คิดว่าวิชาที่ยากที่สุดตั้งแต่เรียนมาที่นี่คือวิชาอะไร
อ่ะให้เดี๋ยวให้ตอบทีละคนเลยละกันเพราะว่าแต่ละคนก็น่าจะมีความคิดเห็นที่ต่างกันเนาะ
ก็นั่นแหละวิชาที่ยากที่สุดส่วนตัวรู้สึกว่าเป็น วิชาเคมี คณิต แล้วก็ writing ก็คือส่วนตัวรู้สึกว่ามันยากก็พวกวิชาพื้นฐาน
เอ่อส่วนตัวพี่นะคะจะมี Asian Study แล้วก็
ไม่ใช่ไหม
English Writing แล้วก็เคมีค่ะ
อ่า
ใช่
สำหรับตัวพี่นะคะก็คือต่อให้จะมาจากสายวิทย์คณิตตอนมต้นก็ตาม แต่ก็ยังรู้สึกว่าวิชาชีวเคมีหรือว่าวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะยังยากอยู่ดีค่ะคือมันเหมือนแบบว่าเนื้อหามันเยอะมากทุกคนแต่ว่าไม่ได้จะพูดให้ท้อนะคือถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกแหละแต่ว่าคือเราต้อง มันเหมือนแบบว่าออนไลน์อ่ะแล้วเราจะไม่ได้มีสมาธิกับการเรียนขนาดนั้นมันก็เลยยิ่งยากด้วย
ใช่
ส่วนวิชาที่รองลงมาก็คือพวก writing อะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันยากก็จริงแต่คือรู้สึกว่า มันเป็นวิชาที่รู้สึกได้ประโยชน์ที่สุดในความ
ของเราก็คือแน่นอนค่ะวิชาพื้นฐานเช่นคณิตแล้วก็เคมีอ่ะวิทย์ได้แหละค่ะทุกคนแล้วก็มีแซม English Writing มากคือ Writing เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความ grammar แล้วก็ทบทวนสูงแล้วก็มี Action Study นิดนึงเนื่องจากว่ามันต้องอาจจะได้ความรู้เรื่องประเทศต่างๆอะทุกคนบางทีอ่านก็แบบยากเนาะ
ของเราคิดว่ายากสุดเป็น English writing เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาค่อนข้างเข้มงวดเวลาเขียนแล้วก็การบ้านทุกอย่าง แต่รู้สึกว่ามันดีนะ มันเหมือนทำให้เราแบบค่อยๆเปลี่ยนนิสัย เขียนให้มันดีขึ้น
รู้สึกว่ายากก็มีคณิตกับวิทย์ แล้วก็ Asian Study บ้างบางครั้ง คณิตถ้าเกิดว่าครูสอนสนุกก็เข้าใจได้ง่าย แต่เคมีไม่เข้าใจเลย
วิชาที่ยากที่สุดสำหรับเราคือคณิตกับวิทย์ เพราะว่าแบบเราก็เอาภาษาเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่แบบมีวิชาที่ไม่ถนัดนะคะ ถ้าเข้ามา คือเนี่ยจะใช้วิธีเดียวกันกับทุกวิชาทุกโรงเรียนเลยก็คือ พยายามเก็บคะแนนเก็บของเราไว้เยอะๆทุกคน พยายามอย่าส่งงาน late พยายามพยายามส่งงานให้แบบตรงเวลาที่สุด แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดอะเพราะว่าเก็บคะแนนจากงานอะมันง่ายกว่าการสอบอยู่แล้วทุกคน ใช่ค่ะ
โรงเรียนเนี้ยค่อนข้างที่จะเปิดรับความเห็นของเด็กนะ เข้าใจเด็กหลายๆอย่างด้วยก็คือ อยากให้ลองมาเข้าดู เพราะว่าโรงเรียนนี้มันดีจริง ๆ ไม่ใช่มันไม่ดี คือมันดีอ่ะทุกคนมันดีที่แบบแบบเพื่อนเด็กนักเรียนเพื่อนๆดีสังคมโอเค เปิดกว้าง เปิดรับ แล้วก็การศึกษาคือไม่ได้แย่นะ
ใช่
มาเจอกัน
หลักสูตรคือเข้มจริงๆทุกคนตาม
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีอันดับหนึ่ง
ตามคอนเซปต์โรงเรียนสาธิตค่ะ
การเดินทางมาโรงเรียนเป็นยังไง
อ่า แต่ละคนเดินทางมายังไงกันบ้างเอ่ยเริ่มเริ่มจากน้องหมูบ้าง
เริ่มจาก
ก็ถ้าบางวันนะคะ นั่งจากบ้านมาที่ บี ที เอส ถ้านั่งแท็กซี่มาก็ประมาณร้อยสองเอ้ยร้อยยี่สิบบาทประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เดินทางจาก บี ที เอส มาลง เอ็มอาร์ที
เดี๋ยวเราเป็นดาราสมรอย
ฟรี เพราะว่ามันไม่กี่สถานี แล้วก็จาก เอ็ม อาร์ ที มาเพชรบุรี อันนี้ประมาณยี่สิบปลายๆประมาณเนี้ยค่ะ
ของเราตอนเช้าเป็นที่บ้านมาส่งค่ะขับรถมาส่งส่วนตอนเย็นก็หาทางกลับเองจริงๆก็คือ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส อะเนาะมันก็ง่ายมากลองศึกษาทางดี
ของเราก็ เอ็ม อาร์ ที ค่ะทุกคน เราอยู่สุดขอบโลกเลยตรงหลักสองตรงแถวบางแคอะเราก็มา เอ็ม อาร์ ที เราก็ลงเพชรบุรี ค่าเดินทางก็ตกประมาณสามสิบกว่าบาทต่อรอบก็วันหนึงก็หกสิบกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ไม่รวมว่าบางทีพอเราอาจจะไปขับไปกลับบ้านเองแบบนั่งแท็กซี่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่วัน
สำหรับเรานะคะ ทีมบ้านใกล้เนี่ยก็คือขามาก็จะนั่งมอเตอร์ไซค์มาจากแถวบ้านค่ะ แล้วก็มาจอดที่โรงเรียนเนาะส่วนขากลับเนี่ยเนื่องจากว่า
ใช่หรอมาก
คือมันก็แบบใกล้กับทั้ง บี ที เอส ทั้ง เอ็ม อาร์ ที อะเนาะบางทีก็แบบเออมีแบบไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ ก็
ไม่ปะ
ค่อยนั่งบี
ไม่
ที เอส นั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับกันเออเกียตัดเลย
คนคือมันไปสุดตรงที่แบบเราอะเหมารถตู้กันไปเที่ยว
<laughs>
สุดตรงนั้นแหละค่ะ สุดมากสุดไปแล้ว
เหมาแล้วคันเดียวยังไม่พอต้องมีแท็กซี่ไปต่ออีกหนึ่ง
<laughs> มีคันหนึ่ง
คือเอาง่ายว่าโรงเรียนเราทุกคนเรียนสุดเล่นสุดเที่ยวสุด
คัน
อืม
สุดทุกทางจริงๆอืม
เพราะมันมีหลายทางให้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไปไปมั่วเลยทุกคน
นี่อยู่สุดทาง เอ็ม อาร์ ที เหมือนกันค่ะ อยู่คลองบางไผ่เนาะสุดทางสีม่วงเลย ใช่ ก็วันละร้อยยี่สิบบาทค่ะ ใช่ แล้วก็พอนั่งจากคลองบางไผ่มาเพชรบุรี แล้วก็เดินเข้าโรงเรียนมาประมาณสิบนาทีนะคะ ก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้น ออกกำลังกายยามเช้าค่ะ
ถ้าใครที่คิดว่าหลักสองคือไกลแล้วคุณคิดผิด ก็คือ <laughs> นี่อยู่พุทธมณฑลสายห้าศาลายาคือพ่อก็มาส่งจากบ้านที่เดอะมอลล์ หลักสอง เอ็ม อาร์ ที หลักสองเหมือนกัน เอ็ม อาร์ ที ก็ สามสิบสามสิบแปดบาทก็แค่นั้นแหละตื่นกี่โมงก็ ตีห้าครึ่งตื่นนี่คือตื่นสายแล้วนะคะ มาสายทุกวัน เพื่อนโทรตามทุกวัน
เรา
เออทางนี้ตื่นตีสี่ครึ่งนะคะ เพื่อจะให้ทัน เอ็ม อาร์ ที รอบแรกตีห้าครึ่งค่ะ
ทางนี้นะคะถึงแม้จะบ้านใกล้แต่เนื่องจากเราเป็นคนที่ลีลาชักช้าในการเตรียมตัวมากๆเราตื่นตีสี่สี่สิบห้า
โอ้ my god จริงเหรอ
เราตื่นตีสี่สี่สิบห้ามาถึงโรงเรียนเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
โอ้โห อ๋อใช่เพราะนั่งกินข้าวอีกไง
อ่าใช่ใช่
ก็ของเราก็ตื่นตีสี่ครึ่งประมาณตีสี่ครึ่งถึงตีสี่สี่สิบห้าประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าเนี่ยอยากออกแต่เช้า เพราะว่าพอออกช้ารถติดแล้วก็ เราเป็นคนที่ขี้เกียจเดินนะทุกคนเรานั่งวินมาคือหาวินยาก ก็เลยแบบอยากมาเช้าๆแล้วก็รู้สึกว่ากลัวสายด้วยเพราะบางทีแผนเวลามันแบบค่อนจะคลาดเคลื่อนไปหลายรอบอะไรอย่างเงี้ย
บ้านเราอยู่รามอินทราค่ะ เราตื่นตีห้าค่ะ เราตื่นมาเฉยๆ
ตื่นมาเฉย
ก็น่าทุกคนก็ชิวๆจริงๆที่นี่มาสายเข้าได้นะ
ใช่ทุกคน
มา เข้าได้
มาเที่ยงก็เข้าได้
โรงเรียนเข้า โรงเรียนเข้าเจ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะทุกคน
แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องเข้าโรงเรียนนะคะ
เออชอบอ่ะ
มาสายได้แต่ว่าก็
ตีห้าครึ่งถึงหกโมงเนี่ยจะเป็นเวลาที่ออกจากบ้านประมาณนี้
อ่า
หลาย ๆ คนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมว่าแบบเออโรงเรียนเรามันก็มีคนที่มาจากต่างจังหวัดอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนก็จะอยู่หอกันเนาะไหนๆก็ไหนๆนะคะเรามีเพื่อนที่อยู่หออยู่ข้างหลังกล้องเราเหมือนกันเราก็ให้เขาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เรานิดนึงเนาะเชิญค่ะ
ครับเชิญค่ะ
คือโรงเรียนเราอ่ะมันติดกับมหาลัยมันก็เลยน่าจะมีแบบหอรอบๆ แต่ว่าพวกราคาอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มต้นที่หมื่น ทุกห้องเลยอะไรเงี้ย แล้วเราอยู่ ไอ ดี โอ ใช่ไหมมันก็ ราคาสูงแต่ว่าห้องแคบนิดนึง แต่ว่ามันก็มีห้องแบบห้องใหญ่ ๆ ที่แบบหารกับเพื่อนได้ก็ตกกันคนละก็หลักพันอ่ะก็ถูกลงมาหน่อย ก็ประมาณนี้เรื่องหอแล้วก็เดินมาโรงเรียน ใกล้อ่ะ ไม่ต้องแบบไม่ต้องนั่งรถอะไรมาเลย ก็คือเดินมาเองได้เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายประมาณนี้
ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Q&A ของเราในวันนี้
หายชั่วโมง
โอเคค่ะก็คือเราก็ไม่รู้นะว่าวันนี้เนี่ยเราจะตอบคำถามได้ครบอย่างที่ทุกคนแบบ
หรือว่าแบบ perfect ขนาดนั้นหรือเปล่า
ที่ทุกคนสงสัยกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเพิ่มก็สามารถทิ้ง ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยว
คอมเมนต์ หรือว่า
จะคอยเข้าไปตอบเรื่อยๆแล้วกันเนาะหรือว่าจะทักมาทาง ไอ จี ของพวกเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ จีเอกก็ได้
ขึ้นขึ้นขึ้นค่ะ
จะขึ้นจะขึ้นไว้แล้วก็จะมีลิงก์ให้ตรง
ขึ้นค่ะ
description ด้วยค่ะทุกคน
จริงๆ ไอ จี เอกได้นะคะทุกคนเพราะว่าเอกอะมันเงียบเหงามากทุกคนเราจะหลังจากนี้จะพยายาม
ใช่ อืม
active เพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากว่า
พวกเราอยากคุยกับทุกคนนะคะจริงๆ
ใช
พวกเราไม่
่
ใช่
กัดค่ะ
น้องๆคือแบบพี่ friendly นะคือแบบเผื่อเราอาจจะได้เป็นสายรหัสกันใน
ฉีดยาแล้วครับ
ใช
อนาคตก็สนิทกันไว้
เอ
่
ก่อน
้ยหรือเปล่าหรือเปล่า
รอเลยค่ะรอเลย
ถ้าแบบทุกคนอยากให้เราทำอะไรคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบเพื่อนๆในเอกอิงเกานะคะ ก็คอมเมนต์มาได้
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับชมกันมาถึงตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาช่วยเราในการทำคลิปนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเจอกันบ่อยๆอะทุกคน
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยลงกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็เราหวังว่าทุกคนที่มาดูคลิปนะคะ
ค่ะ
จะได้เจอกันที่รั้วประสานมิตรนะคะ บ๊ายบา
อืม มาเป็นพี่น้องทองแดงกันนะทุกคน
ย
บ๊ายบา
มาเป็นกส
รออยู่นะทุกคน
ย
มหกห้า